ลุงเพชรทำอะไรเนาะลุงเพชร ลุงเพชรลุงเสือทำอะไรลุงเสือ
เก็บขยะไปที่
เก็บขยะถิ่มเนาะโอ้โธ่มื้อนี่สิกินข้าวกับหยังมื้อนี่ มามันมาขยันแต่เช้าแต่เช้าแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อซีนมาก้อย
ค่ะโอ้ลุงเพชรบอกว่าซื้อซี้นมาก้อยว่าซั่น อย่างนี้นี่ดอกค่ะเนาะในนี้นี่ดอกเนาะ อยากกินหยังบ่อยากอยากกินซี้นว่าซั่นว่า
กินในมันแซ่บ
แนวมันย่อยยากย่อยยากคือหยังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซี้นนั่นน่ะ นี่ค่ะลุงเพชรเพิ่น มัดดีๆเฒ่ามัดดีๆ นี่เด้ถุงนี่เด้ เอาให้ลุงเพชรนั่นยก ซอยแล้วเนี่ย
เพิ่นเลยบ่แพ้ขยะ
โอ้ลงไปขึ้นรถน้ำเพิ่น เอาขยะไปโยนซอยเพิ่นเด้อ เอาขยะไปถิ่มเด้อค่ะเด้อลุงเพชรลุงเสือสิเอาขยะไปถิ่มแล้ว เอาบ่ใส่ในถุงอ่ะนายเดี๋ยวอย่ามันปลิวได้ขับรถไปนั่น อันเกิบเพิ่นนั่นบ่แม่นยังเกิบดีอยู่บ่เกิบนั่น เฮ้อไอ้ เกิบบ่แม่นยังดีอยู่บ่เกิบนั่นกระตานั่น บ่ขาดแล้วเนาะ นึกว่ามันยังบ่ทันได้ขาดเอาลงมาได้ว่าเสียดายเกิบเดี๋ยวสิบ่มีแนวพายางไป ไปล้างมือเถอะ เบิดแล้วบอกแค่นี้บอกถุงขยะ
นั่นเลย
ไปล้างมือไปล้างมือแล้วก็พากันไป นี่นะคะรถขยะนะคะ จะเอาขยะไปทิ้งเนาะค่ะเนาะ ย่าอาชีบอกให้ไปทิ้งจุดที่จะไปทิ้งนะคะ หน้าบ้านเก็บกันหรือยังเนาะหน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านเด้อ้ายเอาละบ่อยู่นำ
เกี่ยวเดี๋ยว
บ่ บ่ นี่นะคะ ป้าอรขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ